สวัสดีครับทุกคนวันนี้เกมเศรษฐีก็อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมมาพร้อมกับ UI ใหม่และการปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลยมีแผนที่ใหม่เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับผม เขาแจกรอบนี้แจกถึง 5,700 เพชรเลยนะครับใครไม่เล่นรีบกลับมาเล่นได้เลยนะครับแจกเยอะมากนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นทั้ง2แผนที่ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับผมแผนที่โนมิโนกับแผนที่แซนวิกแล้วก็จะมีแผนที่พิเศษอีกหนึ่งแผนที่คือแผนที่รถไฟสายด่วนคริสต์มาสนั่นเอง เราไปเริ่มเล่นกันที่แผนที่แรกกันดีกว่า โนมิโนนะครับผมแผนที่นี้เป็นแผนที่ที่ยุติธรรมใช้ในการฟาร์มเพชรได้ดีที่สุดเลยนะครับได้เล่นคนแรกครับ
ตาฉันแล้ว
นี่นะครับคือตัวโนมิโนของเรา เราลง3ไปครับ3ฝั่งตรงข้ามไม่มี3เลยนะครับผมเขาก็ต้องทอยลูกเต๋าถ้าเขาทอยไม่ได้เขาก็ต้องเสียเพชรให้เรา
1 ตาฉันแล้ว
เราก็จะวางต่อ วาง2ลงไปก็แล้วกัน2เขามีอยู่นะ2เขามีอยู่1ตัวครับเขาออโต้ไปเลยนะครับตอนนี้
ตาฉันแล้ว
เรามีว่างเปล่าอันเดียวว่างเปล่าแล้วหมดแล้วครับ ก็เหมือนกับโนมิโนปกติเนาะ วาง1ครับ
ตาฉันแล้ว
เราวาง3ต่อ5เลย
ตาฉันแล้ว
อย่างนี้เราไม่มีครับเราทอยเต๋าให้ได้1 1ไหมไม่ได้1 ครับ
4
เอาเพชรไป วางอะไรต่อครับ
ตาฉันแล้ว
วาง4
5
เสียเพชรพาไป โอเคเสียเพชรไป วางอะไรที่เรามีบ้าง4เธอ ถ้าตัวโนมิโน่ใครหมดก่อนคนนั้นก็จะชนะไป
ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้วไม่กี่ตาแล้ว
เหมือนเราจะแพ้แล้วนะ
2
เอาเพชรไป วาง5โดมิโน่เขาหมดครับเราแพ้
โหย
นิโคเราได้เล่นเป็นคนที่2ครับ หมายเลข6อยู่กับเราเยอะเลย4ตัว ตอนนี้นะครับ เขาจะวางอะไรเขาวาง1ครับ1เรามีใบเดียว2 ใบเองอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ฉันได้ยำขับขันนะครับ อันนี้ลงไปก่อนอ่ะ ตาเขาครับ เขาจะวางอะไร วาง 5ครับ
ตาฉันแล้ว
เราวาง6ต่อไป ฝ่ายตรงข้ามวางอะไร เอ้าวาง 6ว่างเปล่าเขามีเยอะนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เราก็วางนี้ไปก่อนเนาะ
ตาฉันแล้ว
เราไม่มี5นะครับ เขาก็ไม่มีว่างเปล่าแล้วตอนนี้เขาไม่มี6แล้วครับ
ตาฉันแล้ว
ดูได้จากแถบด้านล่างนะ เขาก็ต้องทอยลูกเต๋าถอยไม่ได้ก็จ่ายเพชรมา
4
ขอเพชรให้ฉันเถอะ
ตาฉันแล้ว
แล้วเราก็เอา6ลงไปอีกต่อด้วย4ตอนนี้เขามี4แล้วครับ
ตาฉันแล้ว
แย่แล้ว
4 ไม่กี่ตาแล้ว
เราไม่จ่ายเพชรครับแต่ถ้าเขาวางได้นี่เราแพ้เลยนะ
เฮ้ยเกือบชนะ
เรามาดูที่แผนที่สงครามแซนด์วิชกันครับ มีภารกิจอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นแล้วก็ดูกันได้นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาดูกัน
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เป็นแผนที่แนวใหม่เลยนะครับผม
ตาฉันแล้ว
เกมเศรษฐีเราก็จะ พัฒนาไปเรื่อยๆให้มัน
12
สร้างสรรค์ขึ้นไปเรื่อยๆ จะมีแผนที่แนวแปลกๆมาจะไม่ใช่กระดานสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกแผนที่นึงนะ
ตาฉันแล้ว
แผนที่นี้3ต่อ3แนว ROV อยากเล่นกันใช่ไหมล่ะ
10
3v3 ก็มีนะครับเกมนี้ บอกเลยเป็น3แถว ใครยังไม่รู้ก็สามารถลองโหลดมาเล่นได้นะ
12
ฝั่งตรงข้ามครับ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
จ่ายเงินมา แผนที่ในโหมดนี้จะเป็นแผนที่โหมดยุติธรรมนะครับ คือจะเท่าเทียมกันหมดเลยทุกคน ก็ผู้เล่นใหม่ก็แนะนำโหมดนี้แหละนะครับ
2เย้
โจมตีเขาโจมตีเราครับ
ที่ถูกยึดไปแล้ว
วางกองกำลังครับ แบบนี้ เงินเขาจะหมดแล้วครับตอนนี้แกล้งให้เงินเขาหมดดีไหม
5
ก็ดีเหมือนกันนะครับผมครับก็
ตาฉันแล้ว
จะได้ ไม่มีเงินซื้อเนาะ2ไปก่อนกันแล้วกัน ได้ 3ครับ
3 ไม่นะ
เสียเงินให้เขา
ยึดพื้นที่
ก็เป็นตาของ เฟลิสเตล่านะครับ
Double 8
แปลกเอ้ยทำไมเขาเบิ้ลดีจัง ตอนนี้เขามีกองทัพ5แล้วนะครับ6กองทัพแล้วแผนที่นี้ถ้า วิธีชนะนะครับ
Double 2
ก็วางกองกำลังของเราเนี่ยให้ครบ16ตัวนะครับ เราก็จะชนะไปเลย แต่เดี๋ยวเราจะโจมตีเขาแล้ว
4
เราจะมาตรงนี้นะ
ตาฉันแล้ว
โหเสียดินแดงมากเกินไปแล้วนะ
9
คนพากย์เกมนี้ก็น่ารักนะครับ หรือเปล่าไม่รู้ เริ่มโจมตีนะเสียงก็เป็นการพากย์เสียงภาษาไทยเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับเกมนี้มี4ภาษานะถ้า ใครอยากลองใช้ภาษาอื่นฝึกเรียนไปในตัวนะครับผมมีภาษาไทยภาษาอินโดภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะครับ เรามีกองกำลังถึง5ตัวเอง
11
11นะครับ ตรงนี้จะเป็นรถม้านะ
ตาฉันแล้ว
เห็นม้าไหมม้าอยู่ข้างบนครับม้าของเล่นนะครับขยับไม่ได้ ถ้าเราทอย4นี่จะเบิ้ลไหม
Double 10
เอ้ย ทำไมทอย4ได้10
ตาฉันแล้ว
ตาฉันแล้วนะเราก็จะทอยไปที่6 5
5
5ครับเราก็เดินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็วางกองกำลังไป ได้8เท่ากันแล้วเดี๋ยวเราจะโจมตีเขาอุ้ยแต่เขาอยู่ในรถม้าเขาจะไปตรงไหนก็ได้นะ เขามาตรงนี้
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้ค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นแล้วครับ
Double 2
ไม่เป็นไรเรายังพอมีเงินจ่าย
ยึดพื้นที่
โจมตีไป
ตาฉัน
ต้องโจมตี
แล้วมีดินแดนพอแล้ว
9ก็ได้นะครับ เราจะโจมตีเขาอีก
9
โจมตีเลย
มีดินแดนพอแล้ว
เหลืออีก1ดินแดงเราก็จะชนะแล้วนี่
7
15
เย้
โอ้เขา
พื้นที่ถูกยึด
เอาดินแดงคืนครับ เดี๋ยวเรา เบิ้ล2ไปก่อน
3
ได้3เราต้องมาตรงเนี้ยแล้วเราก็จะ โจมตีเขาทั้งแถวเลยอ่ะ จะไปได้ไหม เป็นตาของฝ่ายตรงข้าม
Double 2
2 หรอ ทำไมเมื่อกี้เราเบิ้ล2ไม่ได้ล่ะ
เสียดินแดนมากเกินไปแล้วนะ
เราเสียดินแดงมากไปแล้วนะครับ
2
โอ้โห คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
7
ทอยได้เยอะมากนะครับ เขาแนะนำ4อ่ะไป4
Double 4ไม่นะ
โหแบบเงินแพงมากนะตอนนี้
ยึดพื้นที่
16ครับเป็นการแนะนำที่ดีมากเลยนะครับเนี่ย ทำให้เราชนะได้ นี่ ยึดครองชนะครับ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เรานี่แหละคือสุดยอดของสุดยอดแล้ว แผนที่นี้ก็ถือว่าสนุกมากเลยทีเดียวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งแผนที่กันนะครับ แผนที่นั้นก็คือแผนที่รถไฟสายคริสต์มาสนั่นเองวิธีเข้านะครับผมแผนที่รถไฟสายคริสต์มาสจะอยู่ในโหมด Business กับ First Class นะครับเรากดเข้าเกมไปเลยนี่ แผนที่รถไฟสายคริสต์มาสเรานี่นะครับแผนที่แบบ3ต่อ3ที่ผมบอกไปนะครับ ปราสาทนักรบ จะมาเล่นในแผนที่รถไฟสายด่วน ในการเล่นรอบนี้นะครับเราก็จะใช้ตัวละคร ที่เขาแจกฟรีเหมือนกันตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับผมเนวนาที่ถูกปลุกเอามาแจกได้อย่างไรเนี่ยเก่งขนาดนี้ รอสักครู่ครับกำลังหาฝ่ายตรงข้ามที่ท้าทายกับเรา มาแล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาดูกันครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แผนที่สวยหรือไม่ อยากได้กล่องของขวัญอันไหนเอ่ย เล่นเป็นคนที่สอนนะครับตอนนี้นะครับ
Double 8
ไปอู่รถไฟครับ นี้เขายังออกเกาะมาได้
8
ออกเกาะมาแปลกครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีพื้นที่แจกเทศกาล ไปเลยเราก็12ไปเลย
Double 12
เป็นไงล่ะครับ12ไปเที่ยวรอบโลกเลย
ถึงจุดสามารถสร้างสถานีรถไฟได้แล้วตอนนี้
รถไฟมาแล้ว มีหิมะตกด้วย
Double 10
ขอทอย10มาครับ แล้วก็ซื้อเมืองแล้วก็วิ่งไปที่จุดสตาร์ท
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คแล้วก็สร้างสถานีต้นทางไปครับ
8
แตกอีกแล้ว
ตาฉันแล้ว
เข้าคุกไป
กรุณาเลือกจุดหมาย
จุดหมายของเราก็จะมาตรงนี้นะครับผม บินมาปึ๊บ นี่ครับผมเป็น skill ของเนวนาสร้างแลนด์มาร์ค
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
แล้วก็ดูด อันนี้ก็จี้ฟรีนะครับผมเขาแจกมาพร้อมกับตัวนี้เลยเห็นไหมทอยต่ออีกด้วยนะครับสำหรับตัวนี้
ตาฉันแล้ว
เป็นตัวที่ดีมากนะครับ
3
เขาเอามาแจกให้เราเล่นได้แบบฟรีๆเลย
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
แล้วก็ดูดเข้ามาอีกครับ ฝ่ายตรงข้ามจะเอาอย่างไร ใช้การ์ดป้องกันครับ ตอนนี้เขาไม่มีการ์ดแล้ว
3
แบบนี้แหละ
ตาฉันแล้ว
โอกาสของเรามาถึงแล้วครับผม เราจะสร้างสถานีปลายทาง 10 เฮ้ยเราทอยเลย ยังได้อยู่ครับ ได้ 10 แบบนี้เตะครับผม อันนี้ก็จะเป็น skill ที่เขาแจกฟรีเหมือนกันนะครับผม คือที่เราใช้มาเนี่ย จี้ฟรีทั้งนั้น นะครับ เห็นไหม
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
อย่าดูถูกของฟรีนะครับรถไฟมาแล้ว
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
รับฝ่ายตรงข้ามมาที่บ้านของเรา
เจ๋งอ่ะ
โอ้ยกเว้นค่าผ่านทางครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วโดดเข้ามา อีกทีเห็นไหม skill นี้ combo มากเลยครับ
ยอด
ฝ่ายตรงข้ามถึงกับยอมล้มละลาย แบบนี้คือ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ชัยชนะของเรา รางวัลการชนะเราก็จะได้รับลูกบาศก์มันด้วยนะครับผม เราสามารถออกหรือจะเล่นกับฝ่าย ต่อไปนะครับผมเราก็จะพาไปดูการรับเพชรนะครับผมเราสามารถเข้าที่ร้านค้า หรือจะเข้ามาที่การตั้งค่าก็ได้ แล้วไปที่คูปองหรือใน iOS จะเขียนว่ากิจกรรม อีเวนต์นะครับผมก็ กดเข้าไปเลยปุ๊บกดเข้าไปก็จะมาที่หน้าคูปองนะครับ มาที่คลิกมากหันษากดโก้ไปเลย แล้วก็จะมาที่หน้าล็อกอิน 28 วัน ในหน้านี้วันแรกเราก็จะได้เจ้าหญิงมาโย กับวันที่ 8 แล้ววันอื่นๆ รวมกันแล้วในหน้านี้เราก็จะได้ไป 2,000 เพชรเท่านั้นยังไม่พอนะครับผม มีภารกิจจิ๊กซอว์อีกนะครับผมต่อจิ๊กซอว์ให้ครบ และรับเพชรเพิ่มอีก เห็นไหมเขาแจกเยอะมากนะครับผมในหน้านี้เราก็จะได้อีก 2,000 เพชรเป็น 4,000 เพชรแล้วนะครับผม แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ และในหน้าสุดท้ายเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับ อันนี้เล่นก็จะได้เป็นออฟแสงกับ พวกอื่นๆนะครับผมก็ตามนี้เลย และอีกที่เหลือหาได้จากไหน เรามี 4,000 เพชรแล้วใช่ไหม อีก 1,000 เพชรเราสามารถหาได้ที่กระดานบิงโกตรงนี้ ถ้าเราได้เจ้าหญิงมายอมาเนี่ย เราก็จะได้อีก 1,000 เพชรครับ ตรงนี้เลย 1,000 เพชร และผมบอกไป 5,700 ใช่ไหม อยู่ตรงไหนอีก 700 อยู่ตรง นี้ครับ ตรง นี้ ตรงนี้ครับ ตรงเพื่อนนะ กดเข้าไป นี่ครับผมเชิญเพื่อน 100 คนได้อีก 700 เพชร เห็นไหม รอบนี้เขาแจกถึง 5,700 เพชรเลย ไม่เล่นไม่ได้แล้ว มาโหลดเกมแล้วมาเล่นกับผมนะครับผม แล้วเจอกันในเกมครับ สวัสดีครับทุกคน